สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DENSTUDIO นะครับคือวันนี้เนี่ยผมเพิ่งได้ตัวหนีบตัวใหม่มานะครับผมสั่งมาจาก Lazada สั่งวันที่ 25 วันนี้วันที่ 31 ใช้เวลากี่วันนะ26 27 28 29 30 31 6-7 วันนะครับของก็มาถึงนะครับไหนเราก็มีของครบที่แบบว่าจะเอาไว้สำหรับทำคลิปแล้วเนี่ยก็มาอัดคลิปบอกเพื่อนๆแล้วกันว่าถ้าใครที่แบบสนใจอยากจะทำวิดีโอเนี่ยมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างที่แบบว่าราคาไม่แพงที่แบบเราสามารถเริ่มต้นซื้อได้นะครับตอนที่ผมเริ่มต้นทำคลิปลงช่องแรกๆนะครับผมใช้แค่มือถือแล้วก็มือของผมนี่แหละถ่ายบางครั้งผมก็ใช้ตัวคลิปแบบนี้ หนีบ มือถือแบบนี้แล้วก็ไปตั้งนะครับเพื่อที่จะให้มันแบบไม่ขยับเขยื้อนคือทำแบบง่ายๆนะครับแล้วตัดต่อในมือถือด้วยแต่พอเราเริ่มจริงจังมากขึ้นผมก็เริ่มซื้อนะครับอย่างแรกๆที่ผมซื้อมานะครับในตอนนั้นเนี่ยผมซื้อเลนส์ตัวนี้นะครับเลนส์มันเป็นเลนส์วายที่ผมซื้อมาเพราะว่าอย่างแรกคือ ผมรู้สึกว่าไมค์ของมือถือของผมเนี่ยอัดแล้วเสียงมันไม่ค่อยดังนะครับอยากจะเข้าไปใกล้ๆตัวกล้องให้มากที่สุดไปใกล้ตัวกล้องเนี่ยมันก็จะแบบเห็นแค่แบบตาเราอย่างเงี้ยแล้วผมก็ไปลองเลนส์วายหลายๆเลนส์นะครับในคลิปที่ผมซื้อตัวนี้มาเนี่ยผมแกะกล่องเนี่ยผมก็เปรียบเทียบกับเลนส์วายที่ผมซื้ออันตัวเล็กๆนะ ซึ่งมันมัวมากๆเลยนะครับแต่พอมาเป็นตัวเนี้ยตัวใหญ่ๆเงี้ยมันก็ค่อนข้างคมชัดนะครับแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับเพราะว่าเลนส์สมัยใหม่นะมือถือสมัยใหม่เลนส์มันค่อนข้างวายนะครับผมหลังจากนั้นนะฮะผมก็ได้เริ่มที่จะซื้อไมค์ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยที่ผมซื้อนะครับ Saramonic Smart Mic นะครับมันจะมีขานะครับตัวเสียบตรงแจ็ค 3.5 ของเราเนี่ย ข้อดีของมันก็คือเราสามารถที่จะเสียบเข้าไปกับมือถือของเราหันไอตัวไมค์เนี่ยเข้ามาทางเรานะครับแล้วถ้าเกิดว่าเรามีคนที่แบบจะพูดอยู่ตรงนู้นนะครับเราก็หันแค่หันไปเงี้ย ก็ค่อนข้างโอเคนะราคาจะอยู่ที่ประมาณ900 บาทนะครับถ้าเจอโปรดีๆหรือว่าแบบช่วงเวลาที่แบบเขาลดราคาอาจจะได้700 บาทเท่านั้นเองนะถูกมากๆเลยนะครับตัวเนี้ยเสียงที่ได้มันก็จะเก็บเกือบทั้งหมดนะครับมันจะไม่ใช่แบบ shotgun cardioid มันเก็บค่อนข้างรอบเลยนะต่อมานะครับผมก็เริ่มซื้อเป็นขาตั้งกล้องแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเพิ่งซื้อมาทีหลังนะครับผมซื้อขาตั้งกล้องมาก็หลายตัวแล้วนะครับก็ค่อยๆซื้อทดลองมานะครับจนมาได้อันเนี้ยเพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับเมื่อวานเพิ่งแกะกล่องแล้วก็ลงคลิปไปนะครับมันเป็นโลหะนะส่วนใครที่อยากได้เดี๋ยวผมจะมีลิงก์ทุกตัวเลยนะอยู่ข้างล่างนะครับผมมันเป็นโลหะมันก็ค่อนข้างที่จะทนนะครับผมกับไอตัวเนี้ยตัวหนีบมือถือตัวเนี้ยครับอันนี้ก็เป็นโลหะนะครับเวลาล็อกอ่ะมันไม่ใช่สปริงนะครับเครื่องบินไปก่อน คือข้อดีของมันตัวนี้มันไม่ใช่สปริงนะครับมันสามารถยืดหดได้แล้วถ้าเราจะล็อกเนี่ยเราก็หมุนตัวด้านข้างแทนนะครับเป็นประมาณนี้นะครับมันจะยืดหดได้แบบนี้ถ้าเราได้ระดับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็หมุนล็อกมันนะครับผมชอบตรงที่มันมีตรงโคชูตรงนี้ด้วยนะครับโคชูก็คือที่สำหรับเอาไว้เสียบแบบนี้ฮะมันจะไม่มีกระแสไฟฟ้าคือมันเอาไว้สามารถเสียบกับไมโครโฟนของเราหรือว่าอาจจะเป็นไฟแฟลชก็ได้นะครับผมประกอบร่างมันก็จะเป็นประมาณนี้ เลยนะครับ ชุดแค่นี้เองนะครับเราก็สามารถที่จะใช้มือถือของเรา สมาร์ทโฟนของเราเนี่ยแหละเอามาทำคลิปได้แล้วนะ ชุดสำหรับการออกไปข้างนอกเป็นทำ vlog ของผมนะครับ ผมเริ่มใช้กล้องหลังผมก็จะหันไมโครโฟนไปแบบนี้เวลาผมพูดผมก็จะถือแบบนี้นะครับตัวไมค์ Boya by-m1 ตัวนี้นะครับผมถึงซื้อนะครับอย่างแรกคือผมอยากจะได้เสียงที่มันค่อนข้าง direct อะแล้วก็ตัดเสียงรอบข้างนะครับผมก็เลยซื้อไมค์ที่มันเป็นลักษณะของ shotgun แต่ว่า pattern ของการรับเสียงตัวนี้มันไม่ใช่ shotgun นะครับมันเป็น cardioid คือมันจะรับเสียงเฉพาะด้านหน้ากับด้านข้างตัวนี้นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะไม่ค่อยได้ยินเดี๋ยวใครที่อยากจะดูลักษณะเสียงแล้วก็อยากจะเห็นว่าเวลาออกไปถ่ายทำจริงๆเนี่ยเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะเจอกับเพื่อนๆที่เขาขับบิ๊กไบค์ผมก็จะไปแบบสัมภาษณ์แล้วก็ไปลองใช้ไมโครโฟนตัวนี้ด้วยนะครับ
อะไร
รอชมคลิปหน้านะครับว่าลักษณะเสียงมันเป็นยังไงตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวสำหรับเอาไว้กันลม เวลาที่ลมมันผ่านเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีตัวนี้มันจะดังแบบฟู่ฟ้าฟู่ฟ้าปุ๊บปุ๊บพับพับนะฮะช่วยได้ค่อนข้างดีเลยนะครับให้นะครับเซตแบบนี้เลยไปถือถ่ายแบบนี้หรือว่าจะถ่ายตัวเองเป็นเซลฟี่แบบนี้ก็ได้นะครับคือหลักๆเนี่ยตอนเริ่มต้นนะครับในการทำคลิปเนี่ยเรายังไม่ต้องใช้งบประมาณแบบเยอะ ทีเดียวก็ได้นะครับ2ตัวนี้ผมซื้อมาพร้อมกันเลยนะครับใน Lazada ก็จ่ายเงินไปประมาณ400กว่าบาทนะครับรวมค่าส่ง470ประมาณ500บาทนะครับเฉพาะตัวขาตั้งกล้องกับตัวล็อกตัวนี้นะครับส่วนไมค์ Boya เนี่ยผมซื้อได้ในราคาตอนนั้นจ่ายไปประมาณ900นะ ตอนนั้นน่ะมันน่าจะเจอโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะหาอันที่มันราคาถูกแล้วก็ได้โปรโมชั่นที่ดีที่สุดนะแล้วผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับรวมก็เตรียมเงินไว้ประมาณ 2,500 บาทประมาณนั้นนะครับเราก็ได้เซตนี้เลยไม่รวมตัวมือถือนะครับผมอ๋ออีกอุปกรณ์หนึ่งที่ผมมักจะใช้นะครับอย่างตอนนี้ที่ทุกคนได้ยินเสียงผมเนี่ยผมใช้ไมค์ตัวนี้ มันชื่อรุ่นว่า Boya BYM1 มันจะเป็นไมค์สายนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งสมาร์ทโฟนแล้วก็กล้องด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ราคา 300 นะครับ 300 บาท ข้อดีของมันคือมันยาวมาก ใช้ในสตูดิโอของเราหรือว่าเวลาเราออกไปข้างนอกก็ได้นะ แต่มันก็จะมีสายหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะ หาลิงก์ที่มันถูกที่สุดแล้วก็มาแปะไว้ข้างล่างแล้วกันนะ คือเป็นลิงก์ที่ซื้อแล้วได้ของเหมือนของผมชัวร์นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับ เดี๋ยว รอชมคลิปต่อไปที่ผมจะไปลองใช้ไมค์โบย่าผมถือแบบนี้เพื่อสัมภาษณ์เพื่อนกับรูปแบบที่ผมหันมาหาตัวเอง ก็ไปลองฟังเสียงในคลิปต่อไปนะครับผมโอเควันนี้ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ ใช้ได้เลย